เออ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ห้องเรามีคนของหายบ่อย
ใช่ใช่ของฉันก็หายเหมือนกัน
งั้นก็ระวังกันด้วยนะ อย่าวางของทิ้งไว้
อืม โอเคปะไปเรียนกัน
ขี้เกียจเรียนว่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนจำนวนทีมเท่ากับมาวันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ ไปกินข้าวกันปะไปกัน
เฮ้ยกระเป๋าตังค์หายไปไหนอ่ะ
อ้าวลืมไว้ที่ห้องหรือเปล่า
ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวเราไปหากระเป๋าก่อน โอเค
ลืมไว้เหรอ ในกระเป๋าไม่มีเหรอ แน่ใจนะดูในกระเป๋าแล้วอ่ะ
ใช่เราดูแล้ว
ดูดีแล้วใช่ไหม เฮ้ยกระเป๋าแกปะ
ใช่จริงๆด้วย
เออเนี่ยแหละ ไม่ดูฟ้าดู
นี่ไงกระเป๋าเรา มันไม่มีอ่ะ
อ้าว
หายไปไหนอ่ะ เมื่อเช้าเราก็เอามา
ทำไงอ่ะ
ไปบอกครูกันไหม
โอเค
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
อ้าวมาทำอะไรกันจ๊ะ
ครูคะเงินหนูหายครูช่วยดูกล้องวงจรปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้สิ เธอไปเรียกเพื่อนเธอมา หาคุณหน่อย
ฮัลโหล ครูบอยบอกให้เรียกเพื่อนทุกคนมาหาที่ห้องปกครองอ่ะ เรียกเปรมมาด้วยนะ
ครูเรียกอะไรอ่ะ
นั่นสิ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
อ้าวมากันครบแล้วเหรอ
รู้ใจกัน
เห็นแล้วใช่ไหมใครเป็นคนทำ
เห็นค่ะ
เปรมทำไมเธอทำอย่างนี้
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ทำอีกแล้วครับ
เอาเงินคืนเพื่อนสิ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนะ
ครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การขโมยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรืออยากได้อะไรมา เราควรหาด้วยความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง จบแล้ว ขอบคุณครับ